เห็นไหมการใช้เบรกก็คือ เบรคหน้าแล้วก็กดเบรกเท้าไปพร้อมๆกันเนาะมันจะทำให้ระยะการเบรกเนี่ย มั่นคงและมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆสวัสดีครับพบกับผมนะ Deer.Kittipon วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้เบรกของมอเตอร์ไซค์นะครับโดยรุ่นมอเตอร์ไซค์ที่ใช้วันนี้ก็เป็นของเจ้า Yamaha Finn 115i เนาะ โอเคผมจะพามาดูว่าเบรกเนี่ยมันมีส่วนไหนกันบ้างเนาะสำหรับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราจะมีเบรคหน้าแล้วก็เบรคหลังนะครับนี่ผมพาดูเบรคหน้าก่อนนี่ตรงตัวเลยเบรคหน้าคืออยู่ข้างหน้านะครับก็คือเป็นเบรกมือครับใช้ นิ้วเนี่ย เพื่อนๆอาจจะใช้2นิ้ว3นิ้ว หรือว่า4นิ้ว5นิ้วก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆจะถนัดนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมใช้แค่2นิ้วก็เพียงพอแล้วเป็นไง ปั๊บ เบรคหน้าเนี่ยนี่ตรงนี้คือเบรคหน้านะครับอันนี้เป็นระบบดัมเบรกนะครับเพื่อนๆ เบรคหน้าทำหน้าที่เพื่อการหยุดรถนะครับเราจะใช้เบรคหน้าเป็นหลักนะแต่ว่าถ้าตามความจริงอ่ะเราควรใช้เบรคหน้าสัก70เบรคหลัง 30% มันจะต้องใช้ควบคู่กันนะครับ นี่ส่วนเบรคหลังนี่ผมพามาดูเลยนี่ อันนี้คือเบรคหลังหรือเบรกเท้านะครับเพื่อนๆเห็นไหม เบรคหลังหรือเบรกเท้า นี่ครับตรงนี้เป็นดัมเบรกนะครับ คือหน้าที่ของเขาเนี่ยมีไว้เพื่อชะลอลดความเร็วลงนะครับ เพราะว่าเวลาเพื่อนๆขับแล้วต้องการที่จะหยุดรถให้หยุดแบบเนี่ยให้มันจอดนิ่งเลยเพื่อนๆจะต้องกำทั้ง เบรคหน้านะครับนี่แล้วก็ขอโทษนะ กดเบรกเท้าลงด้วย โดยการกำเบรคหน้า ค่อยๆกำนะครับ เพื่อนไม่ใช่เรากำปุ๊บอย่างเงี้ยไม่ได้นะต้องค่อยๆกำลงมาแล้วก็กดเบรกเท้าไปพร้อมๆกันครับ มันจะต้องไปพร้อมกันครับระหว่างเบรกมือและเบรกเท้ามันจะต้องสัมพันธ์กันมันจะได้ไม่ต้องแบบว่าเพื่อนๆกำแรงใช่ไหมเพื่อนอาจจะแบบหัวทิ่มได้นะอันนี้ต้องบอกเลย โอเคครับหลักการใช้เบรกอะง่ายๆเนาะมีอยู่แค่นี้แหละเดี๋ยวจะมาลองใช้ให้ดูนะครับ โอเคเดี๋ยวมาทวนอีกทีนึง เบรกมอเตอร์ไซค์คือมีเบรคหน้านะเบรกมือเบรคหน้า เบรกเท้า ก็คือเบรคหลังโอเคนะ ไปง่ายๆเลย ไปเดี๋ยวมาเริ่มขับขี่ครับสถานที่ผมใช้นี่คือเทสโก้โลตัสพระราม 3นะเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวผมจะไปใช้บนตรงนี้แหละให้เพื่อนๆได้ดูกันโอเค เริ่มกันเลย โอเคครับเพื่อนๆก็เริ่มต้นมาอันดับแรกคือการแต่งกายนะเพื่อนๆอย่าลืมใส่ ถุงมือนะเสื้อคลุมแขนยาวรองเท้าผ้าใบกางเกงขายาวแล้วก็หมวกกันน็อกกันนะครับนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าถ้าเพื่อนๆเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา มันจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวมาก ใช่ไหมโอเค ไปสตาร์ทรถกันเลย ปึ๊บ โอเค การใช้เบรกนะครับเป็นเรื่องที่ง่ายๆครับแต่ว่าหลายท่านอาจจะมาตายตรงนี้ได้นะครับ ต้องแจ้งก่อนเลยว่าอันนี้เป็นวิธีจากการขับขี่ของผมเองนะก็เรียนรู้มาจากพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านที่สอนผมมานะครับ ปั๊บ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มใช้เบรกเลย สมมติผมจะเข้าโค้งไหมผมกำเบรคหน้าปั๊บกดเบรกเท้าปุ๊บ แล้วก็ถอนเกียร์ โอเคแล้วก็ปล่อยนะแล้วก็บิดคันเร่งไปเห็นไหมปุ๊บ แล้วก็เข้าเกียร์ ข้างหน้าเป็นทางโค้งแล้ว ผมเบรกหน้าก่อนปุ๊บกดเบรกเท้าค่อยๆชะลอแล้วก็กดเกียร์ถอยลงมา แล้วก็บิดคันเร่ง ดูนิ้วนะครับนิ้วผมไม่ได้ไปกดตลอดเวลานะผมแค่เอา2นิ้วเนี่ยเกี่ยวไว้แค่นั้นเอง ไม่ใช่ไปกดนะครับเพื่อนแค่เอานิ้ววางไว้แค่นั้นพอ เพราะว่าเวลาเพื่อนๆขับอย่างเงี้ย5นิ้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมากำแต่อย่างเงี้ยแล้วมันเกิดมีอะไรตัดหน้าเงี้ยเพื่อนๆไม่สามารถเอานิ้วตรงเนี้ยมาได้ทันหรอกเพื่อนๆอย่าเสี่ยงดีกว่าครับเดียเคยแล้วไม่คุ้มเลยอ่ะ เจ็บนะครับ โอเค เนินหลังเต่านะครับเราก็หลบนะครับเราจะไม่ผ่านนะครับเพื่อนๆ โอเคนี่ข้างหน้านี่ผ่านไปได้แล้วก็กำเบรคหน้ากดเบรคเท้าถอนเกียร์ลงปึ๊บปึ๊บยังกำอยู่นะแล้วก็ปล่อยเบรกบิดคันเร่ง ปั๊บ เป็นไงครับ หลบเกียร์ โอเค ผมจอดข้างทางก่อน อย่างที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้การใช้เบรกก็คือก่อนที่ผมจะเบรกใช่ไหมผมจะไม่บิดคันเร่งนะผมจะปล่อย คันเร่งแล้วก็เอานิ้วเนี่ย กดที่เบรกค่อยๆกดที่เบรคหน้านะครับกดเบรคหน้าปุ๊บแล้วก็เบรกเท้าเนี่ยก็ต้องตามไม่ใช่แบบปุ๊บกดพร้อมกันเนี่ยไม่ได้นะจะต้องสองอย่างค่อยๆไปครับกดเบรคหน้าปุ๊บแล้วเบรกเท้าตามก็คืออย่างที่บอกว่าเบรคหน้า 70% เบรคหลัง 30 เพราะว่าเบรคหลังเนี่ยเรามีไว้ใช้เพื่อชะลอความเร็วนะเพื่อนๆเราไม่ได้ต้องการเพื่อจะหยุดรถนะครับให้มันหยุดนิ่งเลยอย่างเงี้ยเราไม่ได้จะหยุดจอดนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปจอดตรง PCX สีขาวให้ดูแล้วกันเนาะโอเค บิดคันเร่งครับ ไปขับไปเรื่อยๆ ใกล้ถึงที่จอดแล้วอันนี้ผมจะจอดนะ ผมก็ไม่บิดคันเร่งละกำเบรคหน้าปุ๊บกดเบรกเท้า แล้วก็ถอนเกียร์ตึ๊บ ตึ๊บ แล้วก็ปล่อยอันนี้คือการใช้เบรก ถ้าเพื่อนๆใช้เบรกอีกรูปแบบนึงก็คือเบรกที่ผิดวิธีนะแต่ผมใช้ดู การเบรกโดยผิดวิธี มา ผมวนรถก่อน ผมจะไปจอดตรงต้นไม้นะครับโอเค อันนี้คือสาธิตการใช้เบรกโดยผิดวิธีนะเพื่อนไป ตกใจนะเพื่อนตกใจตกใจโอ้เนี่ยเรากำเบรคหน้าสุดอย่างเงี้ยเพื่อนๆอาจจะพุ่งทะยานออกไปอาจจะไปกินดินกินหนอนได้นะครับ การกำเบรกโดย ใช้คำว่าไงอะกำโดยความตกใจเงี้ยมันทำให้เราแบบโอ้เกิดอุบัติเหตุได้นะ เป็นไปได้เพื่อนๆค่อยๆกำครับแล้วก็ใช้ให้มันสัมพันธ์กันนะระหว่างเบรคหน้าแล้วก็เบรกเท้านะเพื่อนๆโอเคครับถ้าเบรคหน้าแรงๆเหมือนเมื่อกี้เพื่อนๆอาจจะยืนขึ้นอย่างนี้ได้เลยนะอันนี้ไม่คุ้มนะครับเพื่อนๆ โอเค ไปข้างหน้าอีกทีนึง ปึ๊บ เราจะเบรกนะตรงเสาไฟนะโอเคผมไม่บีบคันเร่งแล้วผมกำเบรคหน้ากดเบรกเท้าปึ๊บ เห็นไหมมันหยุดแล้วพอมันหยุดแล้วก็ปล่อยก็แค่นั้นเองง่ายๆครับเพื่อนๆการใช้เบรกนี่ไม่ใช่เรื่องยากเลยถูกต้องไหม แล้วถ้าเปลี่ยนใหม่ล่ะเป็นเราเบรคหน้าอย่างเดียวล่ะมาโอเคผมจะใช้ให้ดู เบรคหน้าอย่างเดียวใช่ไหม เพื่อนๆเห็นต้นไม้ต้นแรกไหม มาผมจะใช้เบรคหน้าอย่างเดียวนะในการเบรก ระยะเนี่ยเพื่อนๆจะรู้เลยว่ามันเป็นยังไงครับเดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันนะโอเค เห็นไหมการเบรกเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยอยู่นะเพื่อนๆ เพื่อนๆอาจจะเห็นได้เลยว่าเนี่ยผมมาเริ่ม มาจอดตรงเส้นนี้นะ มาเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง สงสัยระยะมันจะสั้นไปอะนะ มาเริ่มจากตรงนี้ด้วย โอเค จะได้มีความเร็วหน่อยเนาะ เบรก เห็นไหม อันนี้คือเบรคหน้าอย่างเดียวมันเลยมาไกลมากเลยนะเพื่อนจากเส้นเนี่ยผมเลยมาถึงเกือบถึงต้นไม้เลยนะเห็นไหมอันนี้การใช้เบรคหน้าอย่างเดียวนะครับ โอเคเดี๋ยวมาใช้ทั้งสองเบรกให้ดูแล้วกัน ความเร็วที่ใช้นี้บอกเลยว่าไม่เกิน30กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเพื่อนๆขนาด30กิโลเมตรนะยังเบรกไม่อยู่เลยแต่ถ้าวิ่งสัก60 80นะครับอันนี้บอกเลยว่าไปคุยกับรากมะม่วงนะเพื่อนๆไป เบรคหน้าแล้วก็เบรกเท้า เป็นไงครับระยะโอ้โหบอกเลยว่าสุดยอดครับผนังทำจังช่วยด้วย ก็คือระยะเบรกนี่มันสั้นลงนะเพื่อนๆอาจจะเห็นนะเส้นนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ผมไปจอดอยู่ประมาณนู้นเลยนะเกือบถึงต้นไม้เลยเห็นไหมลองคิดว่าไอ้นั่นไม่ใช่ต้นไม้สิคิดว่ามันเป็น10 ล้ออะไรเงี้ยเป็นรถใหญ่เงี้ย ตายนะเพื่อนๆบอกเลยว่าเจ็บนะครับ เห็นไหมการใช้เบรกก็คือ เบรคหน้าแล้วก็กดเบรกเท้าไปพร้อมๆกันเนาะมันจะทำให้ระยะการเบรกเนี่ย มั่นคงและมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับเพื่อนๆเป็นไงการใช้เบรกบอกเลยว่าไม่ยากครับ แต่ว่าเราอย่าไปใช้เบรกโดยการแบบ ตกใจนะแบบอย่างที่ผมบอกว่าเพื่อนๆบิดคันเร่งใช่ไหมแล้วมือไม่ได้เอานิ้วมาเกี่ยวไว้ตรงเนี้ยแล้วเวลามันเกิดแบบมีอะไรมาตัดหน้า ภายในเสี้ยววิเนี่ยเพื่อนๆไม่สามารถเอามือมาเกี่ยวตรงนี้ทันนะครับอันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวนะเคยแล้วครับไม่คุ้มไม่ทันนะครับเกือบไปกินดินกินหนอนนะครับเพื่อนๆ ไม่ได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวจะมาเลี้ยวโค้งตรงนั้นให้ดูเนาะ ไป เอ้ยไม่ใช่สิ เอาใหม่พลาดเมื่อกี้ใช้เบรคหน้าอย่างเดียวนะเดี๋ยวลองมาใช้เป็นเบรคหลังอ่ะเพื่อชะลอ เอาเป็น PCX แล้วกัน PCX เนาะ เดี๋ยวจะไปจอดตรง PCX นะอันนี้ใช้เบรกเท้านะเบรคหลังอย่างเดียวนะ ไป โอ้ เรียบร้อยครับเพื่อนๆถ้านี่เป็น10 ล้อเดียวคงน็อกไปแล้วแหละอันนี้ใช้เบรกเท้าอย่างเดียวนะอย่างที่ผมบอกว่า หน้าที่เขาคือทำการชะลอความเร็วนะเพื่อนๆมันไม่สามารถที่จะหยุดนิ่งได้เลยนะเพราะว่าระบบเบรกด้านหลังนี้จะเป็นดรัมเบรกนะครับแต่ถ้าเป็นดิสเบรกเนี่ยก็อาจจะระยะสั้นกว่านะอาจจะอยู่ที่ประมาณเนี่ย รถนี่แหละแต่ว่ามันก็อันตรายนะเพื่อนๆการใช้เบรกควรใช้ทั้งสองอย่างควบคู่กันไปนะ เป็นไงเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะเห็นภาพไม่ชัดเอาใหม่อีกรอบนึง อันนี้ใช้เบรกเท้าอย่างเดียวนะ เอาต้นไม้ ต้นแรกเลยแล้วกันเดี๋ยวผมเบรกให้ดูไป เบรกเบรกเบรก อันนี้เบรกเท้าอย่างเดียวนะเพื่อนเป็นไง เหมือนเดิมครับรถเมล์หรือ10 ล้อเดียวลงไปนอนแล้วครับเนี่ยไม่รอดแน่นอนเลย เป็นไงครับเพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมว่าการใช้เบรกอย่างใดอย่างหนึ่งเพียงอย่างเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอต่อการหยุดรถนะครับก็คือเบรกเท้าเนี่ยเราใช้เพื่อการชะลอความเร็วนะอย่างเช่นจะจอดไฟแดงหรือรถข้างหน้าเนี่ยเขาขี่ช้ารถมันติดเนี่ยให้เราใช้เบรกหลังในการชะลอนะก็กดปล่อยกดปล่อยกดปล่อยเนี่ยครับ อย่าไปกดค้างอ่ะเพราะเบรกมันก็จะคาอยู่เหมือนกันนะครับให้เหยียบแล้วก็ปล่อยกดแล้วก็ปล่อยแค่นี้ครับง่ายๆ เราไม่ได้ทำคลิปมาสักพักใหญ่เลยนะเพื่อนๆ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่กำลังสนใจหัดขับรถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็เพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับแนวไหนหรือว่ามีคอมเมนต์ตรงไหนที่ยังสงสัยก็ พูดกันใต้คอมเมนต์ได้นะก็ก่อนจากกันนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนี้ด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับก่อนจากกันขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบายไปแล้วจาน